งก็ต้องหายเองใครจะรู้ว่าฉันก็ รู้สึก ที่ อยู่ลึกในใจของฉัน
เบนซ์ถามจริงตอนที่เข้าบ้านมาแรกๆกลัวปะ
ที่มันร้อนเป็นไฟ
กลัวปะ
ฮะ
เข้าบ้านมาแรกๆกลัวปะ
วันแรกเลยบอกเลยว่าหลับแบบหลับสนิทไม่มีแบบคือตื่นมารู้สึกสดชื่นที่สุดแล้วอะตั้งแต่อยู่มา แบบสดชื่นแบบโอ้วันแรกเป็นวันที่รู้สึกสดชื่นที่สุด
แล้วกลัวปะ ตั้งแต่อยู่มา
ไม่ค่อยกลัว แต่ก็มีบ้างแบบเวลาเดินเดินลงมาเข้าห้องน้ำอะ แล้วจะมีเสียงก็ก็วิ่งเลย ถึงห้องนอนอย่างไวมาก
ริวแม่งชอบจินตนาการเยอะ ขนาดวิ่งวิ่งอยู่
เคยเป็น
อยู่ในเนี้ย
มันจะมันจะหลอนตัวเองอะเคยเป็นบ่อย
เออ เมื่อกี้วิ่งวิ่งอยู่ฮะแล้วมันเป็นกระจกฮะ มันก็ต้องสั่นเป็นแบบภาพแบบเคลื่อนไหวในกระจกเนี้ย หันมองนะวิ่งไปหันมองไปวิ่งไป
นั่นแหละยิ่งมันทำแบบนั้นมันจะยิ่งประสาทกิน
ประสาทกินทันที
เบนเคยเป็นแบบเคยจนอยู่บ้านตัวเองไม่ได้เดือนหนึ่งอะ
ไปฟัง โอ้ยก็นั่นมันเจออะ
หลอนมาก ไม่ไม่เจออันนี้คือหลอนเฉยๆคือแบบพอจะนอนแล้วแบบใครเสียงอะไรเสียงอะไรแบบนอนไม่ได้แล้วแบบกลัวมากอะ ต้องตอนประมาณ
เว้นดูดบ่อยอะ
เที่ยงคืนตีหนึ่งอะต้องออกไปนอนบะหอเพื่อนทุกทีเลย
เว้นดูดบ่อยไงช่วงนั้นอะ เข้าใจไหม ดูดกาแฟบ่อยแล้วมันกินแล้วมันทำให้สมองมันไอ้นี่
กาแฟเขาดื่มไหม
อ่ะ ไม่เห็นเห็นกาแฟกระป๋องเหรอดูดเอาอะ
เขาก็ดื่มทั้งนั้นนะกาแฟกระป๋องใครดูด
เขาก็ดูดนี่ดูดแต่ทำไมอะ ถ้าถ้าเกิดว่าดื่มนี่คือมากาแฟร้อนก็ดื่มเอาอย่างนี้ใครจะมาบูด เข้าไปก็ ลูกไก่เอ้ยไม่ใช่ลิ้นไก่พองพองหมดเลย
ดูพูดเป็นคำ ลูกไก่เฟืองฟองเลย
อย่าดูดเยอะนะไว้อะ
ดูดอะไร
กาแฟอะ
บอกว่ากาแฟเขาดื่มเป็นดื่ม
นั่นแหละ ดมด้วยชอบดมเยอะไม่รู้เป็นอะไร เห็นบ่อยเลยอยู่ข้างนอกชวนริวไปดมโคตรบ่อยเลย
ดมอะไร เอ้า
ฮะ
ดมอะไร
อย่าดมอ่ะ จะดมทำไมบ่อยมันเย็นทำให้จมูกมันอาจจะเป็นหวัดก็ได้นะ มันเย็นมากอ่ะ
ตำราไหนวะดมยาดมเป็นหวัด
เดี๋ยวดมเดี๋ยวดม
คือคิดว่าตัวเองเท่มากใช่ไหมยืนทำเป็นโพสแบบเนี้ยฮะ
มากมาย อืม ชอบเคี้ยวบ่อยด้วยเราอ่ะ
เคี้ยวด้วยเหรอ
เออ
คืออะไรเคี้ยวนี้ไม่รู้
ขนมไง กินขนมไม่เคี้ยวเหรอเนี่ยหยิบแกะมาเนี่ยฉีกซองเนี่ยกินเข้าไปเนี่ย ฮะ
มาริวก็จิ้มไม่เลือกเลยเหมือนกันนะ
จิ้มไร
จิ้มลูกชิ้นไง
ก็ <laughs> ไม่เลือกอยู่แล้ว
ซื้อลูกชิ้นก็แบบไม่ได้มีแค่ลูกชิ้นหรือไป
อ่ะ ใครจะมาเลือกว่าหุยหุย
ใช่ไง
ก็จิ้มกินจิ้มกินมาดูคนไม่โลภไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็บอกว่าจิ้มไม่เลือกเลย
เออก็จิ้มไม่เลือกอยู่แล้วทำไมอ่ะ
เออ
เหมือนไม่เหมือนเบนหรอกจิ้มทีเลือกทีจิ้มทีเลือกที บ้าแล้ว แล้วจิ้มทีเสียตังค์เยอะด้วยนะ จะจิ้มแต่ละครั้งไม่เสียตังค์เยอะเลย จริงป่ะ
ฟ้องโฟกัสแน่
มันเกี่ยวอะไรกับมันนะ
โฟกัสเป็นคนดี
มันเกี่ยวอะไรกับมัน
เอ้ย
เหลือเวลาอีกกี่วีคเนี่ยสองวีคสามวีค
อยากจะบูไป final มาเรียกว่าต่อบทเป็นจริงเป็นจังไหม พรุ่งนี้จะได้จำได้ครูจะได้ ปลื้มปริ่ม
ได้ ริวทำอะไรก็ได้ช่วงนี้ริวขยัน ริวดูดบ่อย ดูดน้ำทูบ่อย
โดนอะไร
ใส่หลอดอ่ะ
ดื่มไหมไม่มีหลอดด้วยในบ้านนะ
มีแช่ในตู้เย็น
ไม่มี ไม่มี ถ้าดูด Slurpee จะไม่ว่าเลย
มันกินไม่ได้ เพราะเป็นรู รูเยิบ ไม่ได้มองหน้าเบนซ์จะยิ้มทำไม
ก็รู้ เดี๋ยวนี้ก็รู้อยู่
ไม่ใช่โบ๊ทนะ
ไม่ใช่พี่แม็กนะ
คนให้เล่นละ เดี๋ยวจะเดินไปหอมแก้มพี่แม็กด้วยแหละ คอยดู
แล้วแต่
เขาจะอาบน้ำกับแม็กแหละ
แล้วแต่ครับไม่ได้แคร์ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
ทำไมจะอาบน้ำกับโบ๊ทเหรอ
ทราบนะทำไมกับพี่โบ๊ท
อันนี้อย่าอย่ารู้รู้
ห้องตัวเองก็มีติ๊งตองป่ะ
อะไรนะ
ห้องตัวเองก็มี
อันนี้อาบห้องโบ๊ทไง จะลากพี่แม็กเข้ามาอาบน้ำด้วยกันแหละแก
ก็แล้วแต่
อย่าอิจฉาได้ปะ
ไม่
ซับเทคอะอย่าใช้มากเลยปะ
ทับทิกอะไรล่ะ ไม่ได้ ได้รู้จัก
โอ้ย ออกกำลังกายบ้างนะเบนซ์ ได้หุ่นดีๆ
รู้แล้วครับ บทช่วงแรกไม่ค่อยมีจำได้แล้วเนี่ย
ของริวบทน้อยอ่ะแต่คงจะเป็นอารมณ์แหละที่ต้องเล่นหนักๆ
ของริวไม่ต่างกับเบนซ์เลยนะ
แต่ริวเยอะกว่าเบนซ์นะ
อืม
ดูเหมือนริวจะเยอะกว่าเบนซ์ด้วยซ้ำ
ใช่ เพราะริวมีหลายฉากนะของเบนซ์มีฉากเดียวเอง ฉากเดียวเลยอ่ะ
แต่เบนซ์น่าจะใหญ่กว่าริวอ่ะ
เบนซ์มันแค่ทุกคนมันพูดถึงเบนซ์แค่นั้นแหละ
อืม
เข้าใจปะ
ของริวไม่ใหญ่เท่าเบนซ์นะของเบนซ์ใหญ่กว่า
แต่ไม่มีตัว ก็ธรรมดา
อืมเข้าใจละ ก็เบนกินเยอะขนาดนี้เบนจะไม่ใหญ่กว่าได้ไงวะ
แล้วแต่มาเร็ว
เบนเข้าไปอาบน้ำกัน
ใครจะไปหุ่นดีเหมือนพี่แม็ก
ไปนะ
ใครจะไปหุ่นดีเหมือนพี่แม็ก
โอเคชวนอาบน้ำแล้วไม่มานะแล้วแต่ดูไว้นะกล้องทุกคนมองไว้นะครับผมไม่ผิดนะครับ
ง้อดิเดี๋ยวเข้าไปเลย
อะไร
ง้อดิพูดดิ
ใครเนี่ย
ฮะ
ใครเป็นใคร
อ้าว
จะอาบไหมน้ำอ่ะ
ง้อดิ พูดดีๆพูดดีๆ
เบนอาบน้ำ
พูดดีๆ
เบนอาบน้ำ
พูดดีๆพูดหวานๆมีครับด้วย อ๋อ
เบนอาบน้ำครับ
เออ
นั่ง นั่งทำอะไรก็ไม่รู้